สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำกล้องมือใหม่สำหรับสายคอนเทนต์ครับ ซึ่งสายคอนเทนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ตัว DJI Osmo Pocket สาม ครับ ซึ่งถ้าไม่ใช่ตัวนี้จะมีตัวไหนบ้าง โดยเราแบ่งเป็นตาม range ราคาครับ โดยที่มือใหม่เนี่ยต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้กล้องที่เป็น Entry หรือตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะ จะใช้ตัวไหนก็ได้ตาม budget ของเราเลย ซึ่งก็ต้องรู้ว่าตัวไหนเหมาะกับเรานั่นแหละ จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินที่มันเกินตัวไปนะ ของที่มันแพงกว่าก็ต้องดีกว่านั่นแหละ มาเริ่มที่กลุ่มแรกครับ งบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาท เรายกให้ตัวนี้ครับ Sony แซด วี วัน เอฟ ครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง compact ขนาดเล็ก พกพาง่ายครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ที่มาพร้อมกับเลนส์ ยี่สิบ มิล มันสามารถทำให้เราเซลฟี่อย่างเงี้ยได้ง่ายๆเลย เลนส์มุมกว้างมากครับ คือ ยี่สิบ มิลเนี่ยเทียบเท่ากับ full frame แล้วนะ และตัวมันสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ สี่ เค สามสิบ เฟรม มี ยู วี ซี ที่สามารถเสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมและกลายเป็นเว็บแคมได้ด้วย มีระบบโฟกัสดวงตาและใบหน้า ที่สำคัญครับ มีโหมดหน้าเนียนด้วย และยังมีโหมด Product Showcase ด้วย ก็คือ Product Showcase เนี่ยเราสามารถถ่ายอย่างนี้ใช่ไหม เรายื่นของไปใกล้ๆเนี่ย มันจะโฟกัสที่มือเราไม่โฟกัสหน้า ทำให้เราสามารถยื่นของไปแล้วก็รีวิวได้เลย อันนี้คือ Product Showcase ของทาง Sony ครับ ซึ่งกล้องแต่ละตัวที่เราแนะนำมาก็จะมีฟังก์ชันนี้อยู่ทุกตัวแหละ ยกเว้นพวก Action Cam นะที่เราจะแนะนำต่อไป พอเราไปเซลฟี่ได้เนี่ย กล้องตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันการสั่นไหวแบบ Active ด้วย ซึ่งเป็นแบบดิจิตอลไม่ใช่แบบ Optical แบบเป็นการสั่นภายในนะ มันก็เวลาใช้ก็จะ crop ภาพอีกนิดนึง แต่ด้วย ยี่สิบ มิลน่ะเราสามารถถือถ่ายได้สบายครับ หลังไม่ได้แคบเกินไป หน้าไม่ได้เต็มจออะไรอย่างนี้ ด้วยความละเอียด ยี่สิบ ล้านครับ กับขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว และถ้าในงบ สองหมื่น น่ะ ไม่ใช่ตัวนี้จะมีตัวไหนบ้าง อีกตัวหนึ่งที่เป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย ก็จะเป็นของฝั่ง Panasonic Lumix ครับ จี หนึ่งร้อย ดี ใช่ จี หนึ่งร้อย ดี ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ เออ หน่วย สี่สิบเอ็ด บาทแปลกดี กล้องตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเลนส์ สิบสอง สามสิบสอง มิลครับ แต่ถ้าเทียบ full frame เนี่ย มันจะได้ ยี่สิบสี่ ถึง หกสิบสี่ มิลครับ ซึ่งแคบกว่าตัวที่เราแนะนำเยอะพอสมควรครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ เนี่ย ต่างกันมหาศาลเลยนะ สามารถถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมได้เหมือนกัน แต่ไม่มี ยู วี ซี ครับ มีระบบป้องกันการสั่นไหวเหมือนกัน โฟกัสหน้าเหมือนกัน แต่เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ จะเป็น Micro Four Thirds ครับ ความละเอียด ยี่สิบ ล้าน ถ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Action Cam แล้วครับ Action Cam ก็จะมีหลายตัวอยู่ครับ ตัวแรกเลยมันก็คือจะเป็น Gopro สิบสาม ครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อันนี้คือชุด Creator นะ ก็จะมีพวก Media Mod มีไมค์ มีไฟ มีขามาให้ วันนี้คือครบชุดเลย สองหมื่น พอดีเป๊ะ ทอนนิดเดียว ตัวนี้ก็จะถ่ายความละเอียดได้ที่ ห้าจุดสาม เค หกสิบ เฟรมครับ แบบ สิบ บิตด้วยนะ ไม่มีตัว ยู วี ซี ครับ แต่ต่อผ่านตัว mod ได้ ผ่านตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ไมโคร ต่อเข้าคอมได้ มีระบบป้องกันการสั่นไหว อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ เป็น Action Cam อยู่แล้ว ป้องกันสั่นไหวดีสุดๆ กันน้ำ เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดเก้า นิ้วครับ ถ่ายรูปได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านพิกเซลครับ ถ้าใครสายลุยก็ต้องเป็นพวก Action Cam นี่แหละ ตัวต่อมาแนะนำตัวนี้คือคุ้มสุดๆครับ ก็จะเป็นตัว DJI Osmo ห้า Pro Adventure Combo Set ครับ ตัวนี้ก็จะราคา หนึ่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ สิบ บิตเหมือนกัน แต่ตัวนี้มี ยู วี ซี กันน้ำ มีกันสั่นในตัว และตัวนี้มีเมมให้ สี่สิบเจ็ด กิกะไบต์ข้างในครับ หมดปัญหาเรื่องการลืมเมมเข้าไปได้เลยครับ ใช้ตัวนี้ลืมเมมก็ยังถ่ายได้ แต่อย่าลืมเลยดีกว่า กล้องเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ภาพนิ่งที่ทำได้เป็น สี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น Go สาม เอส ครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ครับ ซึ่งมีความจุภายในนะตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม มี ยู วี ซี กันสั่น กันน้ำ อันนี้กันน้ำเฉพาะตัวกล้องนะ เป็นตัวถั่วข้างในอ่ะ ตัวเคสข้างนอกอ่ะ ไม่ได้กันน้ำ ถ้าเผลอลงทั้งอันก็คือตุยแน่นอน เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีขนาด หนึ่งทับสองจุดสาม นิ้วครับ ภาพนิ่งทำได้อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลครับ ตัวต่อมาจะเป็นค่ายเดิมครับ Insta สามหกศูนย์ แต่รุ่นนี้เป็นตัว เอท Pro ทู ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ แปด เค สามสิบ เฟรมครับ มี ยู วี ซี มีกันสั่น กันน้ำ เซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ถ่ายภาพนิ่งได้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้จะเป็น King of Low Light ประมาณนี้ถ่ายภาพตอนกลางคืนได้ดีมากๆครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับจะเป็นค่ายเดิมเหมือนเดิม Insta สามหกศูนย์ ครับ เอ็กซ์ สี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สามหกศูนย์ ครับ สามารถถ่าย แปด เค ได้ สามสิบ เฟรมครับ ก็คือด้านหนึ่งอ่ะถ่าย สี่ เค ด้านหนึ่งถ่าย สี่ เค รวมกันเป็น แปด เค พอเรา reframe ออกมาเป็นภาพแบบแฟลชนะครับ ก็จะได้ความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค นั่นแหละครับ ตัวนี้ก็จะกันน้ำกันสั่น มีเซ็นเซอร์เนี่ยครึ่งนิ้วสองข้าง ถ่ายภาพนิ่งที่สูงสุด เจ็ดสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องครับ เพราะว่าเป็น สามหกศูนย์ เราสามารถเอามา reframe ได้ที่หลังครับ อันนี้เหมาะกับสายท่องเที่ยวมากๆครับ เราสามารถเสพบรรยากาศพร้อมกับทำคลิปไปได้ แล้วค่อยมา reframe ที่หลังครับ ว่าจะเอาฉากนี้เป็นวิว ฉากนี้เป็นหน้าเรา หรือว่าเอาเป็นครึ่งๆก็ได้เห็นทั้งวิวถึงหน้าเราก็ได้ครับ คือถ่ายทีเดียวได้มา สามร้อยหกสิบ องศาครับ คือสะดวกสบายมากๆ แต่ไฟล์ภาพก็จะสู้กล้องตัวอื่นไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น สามร้อยหกสิบ อะเนาะ มันก็ภาพชัดสู้กล้องตัวอื่นไม่ได้แหละ นี่คือข้อเสียมัน แต่ว่ามันสะดวกและได้ภาพที่แปลกตาครับ มุมที่แปลกใหม่ ต่อมาครับ เป็นงบประมาณไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ ก็ต้องยกให้เจ้าเดิม Sony ตัวนี้ผมขอแนะนำเป็นตัว Sony แซด วี วัน เอ็ม ทู ครับ หรือ Mark ทู นั่นเอง ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งมันมาพร้อมกับเลนส์ สิบแปดถึงห้าสิบ มิลครับ เมื่อเทียบกับ Full Frame แล้วด้วยนะ อ่า ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม มี ยู วี ซี มี Multi Hot Shoe Product Showcase ก็ต้องมีอยู่แล้ว Soft Skin ก็ต้องมี ตัวนี้มี เอ็น ดี Filter ในตัวด้วย ลดแสงได้ สาม stop ความละเอียดที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว และด้วยความครบเครื่องของ Sony แซด วี วัน Mark ทู เนี่ย ก็เลยต้องยกให้เป็นที่หนึ่งของงบประมาณไม่เกิน สามหมื่น หรือถ้าใครครับ คิดว่าแต่ละหมวดของผมเนี่ยมีตัวไหนแนะนำอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างครับว่าตัวเนี้ยพี่มันเหมาะกับตัวนี้ดิวมันเหมาะกับตัวนี้อ่างบประมาณนี้ตัวนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์ด้านล่างกันได้ครับก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าแต่ละตัวมันเหมาะกับใครเหมาะยังไงครับก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้ครับ โดยที่ตัวถัดไปของเราครับก็จะเป็นตัว Sony ครับ Sony แซด วี อี สิบ ครับตัวแรก mark แรกก็ยังขายอยู่ครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับตัวนี้จะมาพร้อมเลนส์ kit ที่มีระยะ สิบหกถึงสามสิบห้า มิลครับแต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ full frame นะที่ full frame อ่ะมันก็เป็น ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า มิลครับประมาณนี้ เวลามา vlog ก็จะอึดอัดนิดนึงตัวนี้ก็ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมครับมี ยู วี ซี มีโฟกัสหน้าโฟกัสตา Product Showcase หน้าเนียน Multi Hot Shoe ป้องกันการสั่นไหวแบบมาตรฐานและแบบ Active เซนเซอร์เป็น เอ พี ซี ครับก็คือจะใหญ่กว่าไอตัวที่ผมแนะนำไปตัวแรกครับที่ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลครับตัวต่อมาครับเป็นค่าย Canon ครับ Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ ครับราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับตัวนี้จะมาพร้อมเลนส์ kit สิบแปดขีดสี่ห้า มิลลิเมตรครับถ้าเทียบกับ Full Frame เนี่ยจะเป็น ยี่สิบแปดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรครับตัวนี้ได้ f ที่ สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม นะก็แคบนิดนึง แต่ก็เพียงพอใช้งานนะสามารถ vlog ได้นิดหน่อยแหละแต่ก็แคบมากๆก็อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ไป vlog เท่าไหร่นะมันแคบอย่างที่บอกไปครับสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมครับสูงสุดมี ยู วี ซี มีโหมดโฟกัสใบหน้าโหมดหน้าเนียน ป้องกันการสั่นไหวแบบดิจิตอลตัวนี้มาพร้อมเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ครับความละเอียด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลครับตัวต่อมาครับเป็นของค่าย Nikon Nikon แซด สามสิบ ครับราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทตัวนี้มาพร้อมเลนส์ kit สิบหกขีดห้าสิบ มิลลิเมตรครับ f สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ถ้าเทียบเป็น Full Frame เนี่ยจะเป็น ยี่สิบสี่ขีดห้าสิบ มิลลิเมตรครับถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม มี ยู วี ซี โฟกัสใบหน้า เซนเซอร์จะเป็นขนาด เอ พี เอส ซี ครับ ความละเอียด ยี่สิบ ล้าน และถ้าอยากลองกล้องกับเลนส์ตัวไหนสามารถไปลองที่ที่งาน Zoom Fair ยี่สิบเอ็ด งานกล้องลดราคางานแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ช็อปในงานลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามหมื่น บาท ผ่านโครงการ Easy e-Receipt ที่ศูนย์การค้าเกตเวย์เอกมัยชั้น เอ็ม ที่เดิมต่อมางบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาท ก็ต้องเป็นตัวนี้แน่นอนครับ Fuji เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ครับ ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาพร้อมเลนส์ kit สิบห้าถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ถ้าตีเป็น Full Frame แล้วครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้า มิลถึง หกสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถพอ vlog ได้อยู่ แต่ vlog ได้ไม่ดีมากนะครับ วิดีโอสูงสุดอยู่ที่ หก เค สามสิบ เฟรมครับ แบบ Open Gate สิบ บิต หรือจะเป็น โฟร์ เค ครับ หกสิบ เฟรมที่ สิบ บิต เช่นกันครับมี ยู วี ซี มีโหมดหน้าเนียน และที่สำคัญครับ Fuji เนี่ยเด่นเรื่องฟิล์ม Simulation ครับ ก็คือสีจะหลากหลายมากเป็นโทนฟิล์มนั่นเองครับ มีโฟกัสใบหน้า มีการสั่นดิจิตอลครับ เซ็นเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี ความละเอียด ยี่สิบหก ล้านครับ ก็เลยยกให้ตัวนี้เป็นที่สุดของงบไม่เกิน สี่หมื่น บาทครับ และถ้าไม่ใช่ตัวนี้มีตัวไหนอีกก็ต้องเป็นตัวใหม่ครับของ Nikon จะเป็น Nikon แซด ห้าสิบ ทู ครับ หรือ Canon แซด ห้าสิบ Mark ทู นั่นเอง ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ มาพร้อมเลนส์ kit สิบหกขีดห้าสิบ มิลลิเมตรครับ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ถ้าเทียบเป็น Full Frame เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมครับ มี ยู วี ซี มีโฟกัสใบหน้า มีโหมดหน้าเนียนแล้วด้วยสำหรับ Nikon โฟกัสดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆเยอะครับ เป็น gen ใหม่แล้วเหมือนตัวพวก แซด เอฟ อะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ตัวต่อมาครับ เป็น Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ ครับ ซึ่งก็มีไปแล้วในโหมดที่แล้วครับ แต่นี้เราจะเอาเลนส์เข้ามาเพิ่มครับ เป็นเลนส์ Canon อาร์ เอฟ เอส สิบถึงสิบแปด มิลลิเมตรครับ ถ้าเทียบ Full Frame ก็เป็น สิบหกขีดยี่สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตรครับ f สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม ครับ ไอ เอส เอส ที เอ็ม ด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ พอรวมกับกล้องแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทครับ มันก็อยู่ในงบ สี่หมื่น เซตเนี้ยเหมาะกับการ vlog มากๆครับ มันกว้างแบบ สิบหก มิลน่ะ แล้วก็ใช้โหมดกันสั่นที่มีอยู่ในตัวที่เป็นดิจิตอลครับ พร้อมกับตัวที่เป็น ไอ เอส ไอ เอส คือกันสั่นใช่ป่ะ อันนี้ก็จะใช้ได้เป็นกันสั่นดิจิตอลในกล้อง แล้วก็กันสั่นในเลนส์บวกคู่กันทีเนี้ยนิ่งสุดๆครับกับเซตนี้ เหมาะสำหรับ vlog ท่องเที่ยว จะทำ beauty ก็ได้นะ หรือเอากล้องวางแล้วก็นั่งพูดอย่างเงี้ยได้เหมือนกันกับเซตนี้ ตัวต่อมาเป็นค่าย Nikon มั่งก็จะเป็นตัว Nikon แซด สามสิบ ครับ นี้เราก็จะประกบกับเลนส์สองตัว เลนส์ตัวแรกที่เหมาะการ vlog ครับ ก็คือเป็นเลนส์ Nikon แซด ดี เอ็กซ์ สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิลลิเมตรครับ ถ้าตีเป็น Full Frame ก็เป็น สิบแปดถึงสี่สิบสอง มิลลิเมตรครับ ที่ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ครับ ตัวนี้เป็น พี แซด ด้วยก็คือเป็นซูมไฟฟ้า มีกันสั่นก็จะมีรหัส วี อาร์ ตัวนี้ราคาถูกครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ พอรวมกับตัว แซด สามสิบ เนี่ย ก็ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับ อยู่ในงบเหมือนเดิม แต่ถ้าใครไม่เอาไป vlog ครับ ก็จะแนะนำเลนส์ตัวนี้ครับ เป็นเลนส์ของ Nikon ครับ สิบแปดขีดหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลครับ ถ้าเทียบเท่าเป็น Full Frame ครับ ก็อยู่ที่ระยะ ยี่สิบเจ็ดขีดหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรครับ ที่ f สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ครับ โดยที่ Nikon แซด สามสิบ รวมกับเลนส์ตัวนี้เนี่ย จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อันนี้ก็จบไปแล้วครับ สำหรับงบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น ต่อมาจะเป็นงบประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ครับ แกปนี้ใหญ่หน่อย ก็จะเป็น สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ตัวที่เราชอบที่สุดหรือแนะนำทุกคนเนี่ย ก็จะเป็น Canon อี โอ เอส อาร์ แปด ครับ ตัวนี้เป็น Full Frame เลยในราคา ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาพร้อมกับเลนส์ kit ครับ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบ มิลลิเมตร f สี่จุดห้า ถึง หกจุดสาม ไอ เอส เอส ซี เอ็ม ด้วย S คือมีกันสั่น ก็คือเดินถือ vlog เนี่ยเพลินเลยเซตเนี้ย ราคานี้คือแบบที่สุดแล้วสำหรับ อาร์ แปด เนี่ยเราให้เลยงบนี้ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น อาร์ แปด คือที่สุดครับ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ มี ยู วี ซี มีตัวจับใบหน้า มีกันสั่นแบบดิจิตอล ตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็น Full Frame ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้าน โห ครบเครื่องมากตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเอาความคุ้มค่าจากไหนอีกแล้วครับ อาร์ แปด นี่คือคุ้มค่าที่สุดแล้วในงบประมาณประมาณนี้ครับ และถ้าไม่ใช่ อาร์ แปด จะเป็นตัวไหนได้บ้างครับ ก็จะมีตัว Nikon แซด ห้าสิบ Mark ทู ที่มีในแรงตัวที่แล้วครับ อันนี้ผมก็จะมาจับคู่กับตัวเลนส์ Nikon เองครับ ตัว สิบสองขีดยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ถ้าเทียบเป็น Full Frame แล้วก็ได้ สิบแปดขีดสี่สิบสอง นี่เป็นเซต Vlog ที่ f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ครับ เป็น พี แซด และมีการสั่นด้วย ราคารวมอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ ถ้าไม่ Vlog ก็ต้องไปเลนส์ตัวนี้ครับ สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรครับ ที่ f สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ครับ ราคาเซตเนี้ย แซด ห้าสิบ ทู รวมเลนส์ตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ไม่ vlog คือตัวนี้ตัวเดียวเที่ยวทั่วโลก สามารถไปเที่ยวเก็บ insert ทำนู่นนี่นั่นได้ครับ เซตนี้คือตัวเดียวครอบคลุมทั้งหมดเลย ตัวต่อมาครับก็เป็นตัว Sony แซด วี อี สิบ ครับ อี สิบ แรกนะ เราจะมาประกบคู่กับตัวเลนส์ Sigma สิบขีดสิบแปด มิลครับ ถ้าเทียบ Full Frame แล้วก็จะอยู่ที่ระยะ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ ที่ f สองจุดแปด f นี่คือไม่ไหลเลยครับตัวนี้ ราคาเลนส์จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ แต่พอบวกกับตัว Sony แซด วี อี สิบ แล้วเนี่ย จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ คือปิ่ม ห้าหมื่น เลยตัวนี้ สำหรับ Vlog นะครับ เซตนี้ ถ้าไม่ Vlog เนี่ย จะแนะนำเป็นตัวไหน ก็จะเป็นตัว แซด วี อี สิบ เนี่ย ประกบกับเลนส์ Tamron สิบเจ็ดขีดเจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ ถ้าเทียบ Full Frame ก็จะได้ ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรครับ ที่ f สองจุดแปด ครับ ไม่มี f ไหล ราคาตัวเลนส์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้ารวมกับตัว แซด วี อี สิบ เนี่ย ก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ก็ต้องเลือกครับว่าจะ Vlog หรือจะไม่ Vlog หรือถ้าจะมีทั้งสองตัวก็ได้ ก็คือจะมีเป็น สิบถึงสิบแปด แล้วก็ไปซื้อ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ มิลครับ นี่ก็คือครอบคลุมยาวๆเลย f สองจุดแปด เรายาวสองตัว แต่ถ้าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงอ่ะ มันจะได้ตัว แซด วี อี สิบ Mark ทู แล้วนะ แล้วมาจับคู่กับเลนส์สาย Vlog ครับ สิบถึงสิบแปด มิลลิเมตรครับ เทียบ Full Frame ก็เหมือนตัวนั้นแหละ ก็จะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ ที่ f สองจุดแปด ตลอดช่วงเลย เซตนี้ราคารวมกันก็อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ แต่ถ้าใครไม่สนใจการ vlog เท่าไหร่นะครับ ก็ขอแนะนำเป็นตัว Sigma สิบแปด ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรครับ และถ้าเทียบเป็น Full Frame เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรครับ ที่ f สองจุดแปด ตลอดช่วง ราคารวมกันจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ อันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับงบ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทครับ ต่อมาจะเป็นงบ หกหมื่น บวก อ่า หกหมื่น บวกเลย ก็คืออย่างที่บอกครับ มือใหม่สำหรับสายคอนเทนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กล้อง entry level เสมอไปครับ อยู่ที่งบประมาณเลยและความพึงพอใจที่จะใช้ครับ คือบางคนเป็นมือใหม่ก็จริง แต่ว่าแบบเอออยากได้กล้องดีๆ อยากได้คอนเทนต์แบบดีๆเลย หรือว่าไปถ่ายกลางคืนเยอะอย่างเงี้ย ก็ต้องจ่ายแพงนิดนึงครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยก็ต้องพึ่งกล้องที่มันดีหน่อยครับ ที่จะจัดการ noise ได้ดีเลยครับ ขึ้นอยู่กับประมาณแหละ อยากทำอะไรก็ลองคิดดูครับว่า งบประมาณที่จ่ายไปคุ้มค่ากับสิ่งที่ตัวเองได้รับหรือเปล่า หรือว่ามันเกินตัวเราไปไหม หรือว่ามันขาดไหม อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูครับ หกหมื่น เนี่ยคืองบสุดท้ายที่เราเอามาแล้วครับ หกหมื่น ประมาณ หกหมื่น ไปถึงแสนครับ ประมาณนี้ที่เราเอามาครับ ในงบประมาณ หกหมื่น ครับ ที่เราแนะนำเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วเราจะแนะนำตัวไหน หกหมื่น เนี่ยก็ต้องแน่นอนครับ เป็น Panasonic Lumix เอส เก้า ครับ คือราคาตัว เอส เก้า มากับเลนส์ kit ยี่สิบถึงหกสิบ มิลน่ะ เอฟ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก อ่ะ ราคารวมกันอยู่ที่ หกหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท นี่คือปิ่มแบบ หกหมื่น เลยอ่ะ หกหมื่น มันเลยมาหน่อยนึง ได้กล้อง full frame และเลนส์ที่เป็นมุมกว้าง ยี่สิบ มิล และซูมได้ถึง หกสิบ มิล โห แค่นี้ก็พอแล้วอ่ะ เดิน vlog ก็ได้ จะถ่ายอาหารก็ได้ จะเป็นสาย beauty ก็ได้ สายไหนก็ได้ ไม่ต้องซื้อเลนส์เพิ่มเลยก็ได้ครับ ราคานี้ ด้วยความที่มันอ่ะถ่าย Open Gate ได้ หก เค สามสิบ เฟรม เป็น สิบ บิตด้วย หรือถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ยจะได้ หกสิบ เฟรมที่ สิบ บิตเหมือนกันครับ แต่ค่าย Lumix เนี่ยจะไม่มี ยู วี ซี มาให้เสียบใช้ครับ แต่จะมีตัว Real Time แอล ยู ที มาให้ครับ Real Time แอล ยู ที ก็จะเป็นสีต่างๆครับ ที่เราสามารถไปโหลดมาได้ทางแอปครับ แล้วมาใส่ในกล้อง สีเยอะมาก ลองไปเล่นกันดูครับ มีกันสั่นในตัวด้วยตัวนี้ เป็น Full Frame ที่มีกันสั่นในตัว ห้า แกน สามารถใช้ร่วมกับเลนส์ได้ก็ยิ่งกันสั่นได้ดีครับ และความละเอียดที่ทำได้คือ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลครับ ก็เลยยกให้ตัวนี้เป็นที่สุดของในงบประมาณ หกหมื่น บวกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับเราครับ เอส เก้า และถ้าอยากซื้อเลนส์เพิ่มอ่ะ จะซื้อเลนส์อะไรดีสำหรับ เอส เก้า ครับ ก็ขอแนะนำเป็นตัว Panasonic S Series สิบหกถึงสามสิบห้า มิลลิเมตรที่ เอฟ สี่ ตลอดช่วงครับ ราคาเลนส์เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ ถ้ารวมกับกล้องแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทครับ เกือบแสนเลยถ้าเป็นเซตนี้ เซตนี้ก็คือ vlog สบาย แบบ สิบหก มิลกว้างสุดๆ ไม่รู้จะกว้างไปไหนแล้วครับ สิบหก มิล ถ้าใครไม่สนใจการ vlog มากนะครับ ก็ขอแนะนำเป็นตัวเลนส์ Sigma ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ มิลที่ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้ารวมกับตัวกล้อง เอส เก้า เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าสิบเอ็ด บาท ซึ่งในตัวนี้เราชอบมาก เพราะว่าเราเป็นคนรีวิวเองด้วยครับ ตัว Sigma ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เนี่ย มัน close up ได้ใกล้มากๆ แล้ว แล้วระยะมันยืดหยุ่นครับ เป็น normal zoom คือ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ มิล ดีครับเซตนี้ แต่ราคาเกือบแสนก็แรงอยู่ครับ แล้วถ้าไม่ใช่ตัวที่เราแนะนำคือ Lumix เอส เก้า เนี่ย จะไปตัวไหนดี ก็จะเป็นตัว Canon อี โอ เอส อาร์ แปด ครับ อ่ะ มาอีกแล้ว อาร์ แปด ทีนี้ครับ เราจะไปจับคู่กับตัวเลนส์อีกสองตัวครับ ถ้าใครเป็นสาย vlog ก็แนะนำเป็นตัว Canon อาร์ เอฟ สิบห้า ถึง สามสิบห้า มิลลิเมตรครับ ที่ เอฟ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า ครับ ไอ เอส ก็คือมีการสั่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าบวกกับตัวกล้องแล้วอ่ะ จะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับ ก็คือปิมเกิน หกหมื่น มาหน่อยนึง แต่ถ้าใครไม่สนใจ vlog ครับ ก็ขอแนะนำเป็นตัว Canon อาร์ เอฟ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ มิลครับ ที่ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วง ไอ เอส มีกันสั่นในตัวเลนส์ครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้ารวมกล้องกับเลนส์แล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่น แปดพันสองร้อยแปดสิบ บาทครับ ราคาแรงหน่อยตัวนี้ ตัวต่อมาครับ ก็เป็น Fuji เอ็กซ์ เอ็ม ห้า ครับ ตัวที่แล้วที่เป็นตัวคีย์หลักของเราในยอดที่แล้ว อันนี้ก็จะเอาใจสาย vlog ครับ ประกบคู่กับเลนส์ Fuji เอฟ เอ็กซ์ สิบถึงยี่สิบสี่ มิลลิเมตรครับ เอฟ สี่ ตลอดช่วง ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้ารวม เอ็กซ์ เอ็ม ห้า กับเลนส์ตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาทครับ นี่ก็ vlog สบายเลย สิบ มิลถึง ยี่สิบสี่ มิลครับ แต่ว่ามันต้องไปคูณ หนึ่งจุดห้า นะ ก็จะเป็นราวๆ เท่าไหร่อ่ะ สิบห้า ถึงเกือบๆ สามสิบห้า มั้ง ประมาณนี้ครับ ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวแรงลูกอดีตลูกไม่ใช่เป็นอดีตดิ ก็ยังเป็นลูกรักอยู่ครับของฝั่ง Sony ก็คือ แซด วี อี วัน ครับ Full Frame ตัวแรกที่ได้เซ็นเซอร์ King of Low Light ของทาง เอ เจ็ด เอส สาม ครับ ราคาตัวกล้องเนี่ย body เฉยๆ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้จะถ่าย โฟร์ เค หกสิบ ได้ที่เป็น สิบ บิต สี่สองสอง ครับ มี ยู วี ซี มีโฟกัสใบหน้า โฟกัสดวงตา Product Showcase หนาเนียน Multi Interface Hot Shoe มีระบบการสั่น ห้า แกนในตัวครับ และมีระบบการสั่นดิจิตอลแบบที่เป็น Dynamic Active ด้วย คือขั้นสุดอะ นิ่งสุดๆ ตัวเนี้ย แต่ว่ามัน crop ไปเยอะนะ ด้วยเซ็นเซอร์ Full Frame ขนาด สิบสอง ล้านพิกเซลครับ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือยังไม่มีเลนส์นะ ต้องหาเลนส์มาประกบกับมันอีก ซึ่งเลนส์ที่เราแนะนำเนี่ยสาย vlog ครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว Tamron ยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตรครับ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ พอรวมกับกล้องแล้วครับ ก็จะราคา หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทอ๋อแสนหนึ่ง หรือถ้าใครไม่สนใจ vlog ครับ ก็แนะนำเลนส์ตัวดีตัวเดิมครับ Sigma ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงครับ ราคา สอง ตัวนี้รวมกันก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวสุดท้ายครับ มาบ้าน Nikon อีก Nikon แซด เอฟ ครับ กล้องที่โหโฟกัสดีแล้ว หล่อด้วย กับราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ตัวนี้ถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม สิบ บิต มีระบบโฟกัสใบหน้า หน้าเนียนก็มีมาแล้วครับสำหรับ Nikon แซด เอฟ คือ แซด เอฟ ใหม่ๆ เช่น แซด เอฟ แซด ห้าสิบ Mark ทู หรือว่าเป็น แซด แปด อ่ะ Nikon จะใส่ตัวหน้าเนียนมาให้แล้วครับ ด้วยเซ็นเซอร์ขนาด Full Frame ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา body ครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นสาย vlog ครับ ก็จะแนะนำตัว Nikon Z สิบเจ็ด ขีดยี่สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงครับ ราคาเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พอบวกกับตัวกล้องแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย ครับ ถ้าใครไม่สนใจ vlog สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว Tamron ยี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ที่ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงครับ ราคาเลนส์จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ถ้ารวมกับตัว แซด เอฟ แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ และนี่คือทั้งหมดสำหรับกล้องมือใหม่สายคอนเทนต์ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจทุกคนหรือเปล่า หรือว่าได้คำตอบไหมสำหรับสายคอนเทนต์ ถ้าใครมีแนะนำกล้องตัวไหนเพิ่มเติมก็แนะนำเพื่อนๆกันได้ครับ ด้านล่างมาได้เลย ว่ามีตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดถึง หรือว่าเฮ้ยตัวนี้พี่ไม่ได้เลย หรือตัวนี้ดิวไม่ได้ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น อะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็ มาคอมเมนต์ด้านล่างครับ เฮ้ยเกือบลืมเกือบลืม กล้องที่ทุกคนเห็นตลอดคลิปนะครับ เราใช้ตัว Lumix เอส เก้า กับตัวเลนส์ ยี่สิบถึงหกสิบ มิลครับ เลนส์ kit ของมันนั่นแหละครับ ก็คือเซตที่ผมแนะนำ แล้วผมก็ใช้เองครับ ก็เลยชอบมันครับเซตนี้ไซรัสโอซีเนครับตัวนี้สวยดีครับสีนี้ และสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพวกเราด้วยครับ Zoom Camera ร้านกล้องสีชมพู ผมดิวจากร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ไปก่อนครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะไปไหนรีวิวอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ